สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาทำสูตรมาร์กหน้าจากแป้งข้าวเจ้ากันนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็มีสรรพคุณเยอะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำภาชนะที่สามารถตั้งไฟได้มาเลยค่ะ วันนี้เราจะทำแป้งข้าวเจ้าอยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครจะทำมากทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ สัดส่วนของการทำสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้ไม่มีตายตัวค่ะนะคะ หลังจากที่เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปแล้ว2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็คนแป้งข้าวเจ้าไปด้วยนะคะ คนให้แป้งละลายดีนะคะ คนให้เขาละลายดีก่อนนะคะ แล้วถึงนำขึ้นตั้งไฟค่ะ สำหรับแป้งข้าวเจ้านี่ก็ทำให้ผิวพรรณสวยงาม มีคุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวขจัดคราบสิ่งสกปรกให้ผิวมีสุขภาพที่ดี ช่วยชะลอความแก่ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย แล้วก็ช่วยให้ผิวของเรานวล เนียนนุ่มมากขึ้น ลดปัญหาผิวแห้งหยาบกร้านได้ดีด้วยนะคะ เรานำขึ้นตั้งไฟนะคะ กวนบนไฟอ่อนๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ แต่คุณต้องกวนตลอดคนตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะติดก้นหม้อเดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เราจะกวนบนไฟอ่อนๆไปจนกว่าจะได้สีแป้งของ แป้งสุกนะคะ ให้แป้งเป็นใสๆออกมาก็แสดงว่าแป้งสุกนะคะ ถ้ายังเป็นขาวๆขุ่นๆอยู่แสดงว่าแป้งยังไม่สุก แบบนี้แป้งสุกแล้วค่ะ หลังจากแป้งสุกแบบนี้แล้วเราปิดไฟเลย แล้วยกตั้งเอาไว้ข้างล่างไว้ให้เย็นนะคะ อันนี้ก็คือ แป้งที่เรากวนมาแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อของแป้งที่เราได้มานะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือแป้งตัวนี้เราจะทำเป็นตัวครีมนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะว่าสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สารสกัดจากดอกเก๊กฮวยก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นางเอกของเราลงไปเลย นั่นก็คือสารสกัดจากน้ำมันเก๊กฮวยนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมแนะนำเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้แขกใช้แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะ แขกก็จะใส่น้ำมันสารสกัดดอกเก๊กฮวยไป2ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สารสกัดดอกเก๊กฮวยช่วยปรับสมดุลน้ำมันใต้ผิวควบคุมความมัน ฟื้นฟูผิวที่มีปัญหาสิวและผิวแพ้ง่าย ทั้งหอมทั้งอ่อนโยนต่อผิวสารสกัดดอกเก๊กฮวยเป็นสกินแคร์ชั้นเลิศด้วยนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราได้เป็นอย่างดีทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสยับยั้งเม็ดเมลานินที่ก่อให้เกิดสีผิวไม่สม่ำเสมอและยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้เป็นอย่างดี สรรพคุณของเขาเยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราคนผสม สารสกัดของน้ำมันเข้ากับตัวแป้งได้ดีแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มเจลว่านหางจระเข้เลยค่ะ คุณมีเจลว่านหางจระเข้แบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ใครจะใส่ เจลว่านหางจระเข้ไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชมเนาะเจลว่านหางจระเข้นี่เขาก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะ ช่วยลดความมันบนใบหน้า รักษารอยด่างดำบนใบหน้า ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน แล้วช่วยรักษาสิวและป้องกันฝ้าได้ด้วยนะคะ สรรพคุณของ วัตถุดิบแต่ละตัวล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เมื่อเราใส่เจลว่านหางจระเข้เข้าไปแล้วก็คนผสมให้ตัวครีมพอกหน้าของเราเข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อคนไปแล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าตัวครีมพอกหน้าเริ่มเนียนสวยมากๆ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกเก๊กฮวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีและอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ใช้แล้วหน้าตึงเป๊ะนะคะ วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือวิตามิน E ค่ะ วันนี้แขกจะใส่วิตามิน E อยู่ที่ 5 หยดหรือ 1 แคปซูลนั่นเอง สัดส่วนของวัตถุดิบคุณสามารถลดหรือเพิ่มได้ตามใจชอบนะคะ วิตามิน E เป็นสารอาหารที่ละลายในน้ำมันได้ดี และช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะสำหรับผิวแห้งและผิวที่เสียหาย นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของเกราะป้องกันผิววิตามิน E มีคุณสมบัติต้านการอักเสบตามธรรมชาติที่สามารถบรรเทาและทำให้ผิวระคายเคืองลดลงนั่นเองสรรพคุณของเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ หลังจากเราใส่วัตถุดิบไปครบหมดทุกตัวแล้ว คนผสมตัวครีมให้เข้ากันให้วิตามินทั้งหมดเข้ากันดี เห็นไหมคะว่าตัวครีมพอกหน้านี่เนียนสวยมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ หลังจากที่เราทำครีม พอกหน้าจากสารสกัดของดอกเก๊กฮวยเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมวิธีสกัดของน้ำมันดอกเก๊กฮวยนะคะ แนะนำให้เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้แขกก็ทำความสะอาดผิวหน้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพอกนะคะทำครีมเสร็จแล้วหากระปุกที่สะอาดใส่ไว้ค่ะ ครีมนี้สามารถเก็บในตู้เย็นได้2อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำจากของสดเนาะเราทำจากสารสกัดนะคะ แล้วก็เจลว่านหางจระเข้เขาก็ผ่านกรรมวิธีอะไรของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะทีนี้เราก็มาพอกเลยค่ะนะคะ พอกไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ พอกไปเว้นตรง บริเวณตาเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพอกไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะทำให้หน้าเราตึงนะคะ ครีมนี้ทำให้ผัดเซลล์ผิวหน้า ผิวพรรณไม่สม่ำเสมอนะคะเขาจะทำให้ผิวเราขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะสูตรพอกหน้าคือข้าวนี่เขาก็มีสรรพคุณที่ดีต่อผิวพรรณอยู่แล้วนะคะเนาะสำหรับรายละเอียดของวัตถุดิบแต่ละตัวแขกลงไว้ให้ในคำอธิบายของคลิปนะคะแล้วก็ในรายละเอียดเวลาที่ใส่ซับภาษานะคะถ้าหาก FC เข้ามารับชมนะคะก็แนะนำว่าให้เปิดซับภาษาเพื่อดูรายละเอียดของวัตถุดิบได้เลยนะคะเพราะว่าแขกลงไว้ให้ในรายละเอียดเวลาตัดต่อคลิปนะคะ เวลาใส่ซับภาษาเนาะสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ เราพอกไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ พอดีแขกอาบน้ำเพิ่งเสร็จด้วยค่ะทุกคนแล้วก็ ไม่ได้ใช้ผ้าโพกหัวไว้ก่อนนะคะเนาะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมแขกมันสั้นอยู่แล้วนะคะ พอกไปแล้วนะคะจริงๆแล้วครีมตัวนี้นะแขกทำใช้มาก่อนแล้วนะคะเนาะทำใช้มาก่อนแล้วครีมทุกตัวที่ทำลงไปให้ พี่ๆน้องๆ FC รับชมนะคะแขกเอามาลองกับผิวหน้าตัวเองหมดทุกตัวเลยนะคะตัวไหนที่เราลองแล้วมันใช้ดีแขกถึงจะเอาลงมาตัดต่อคลิปเผยแพร่ให้รับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ครีมนี้ดีมากๆเลยนะคะพอกไปแล้วทำให้ผิวพรรณเรา นุ่มเนียนนะคะขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติแล้วที่แน่ๆนี่นะดียิ่งกว่าโบท็อกเลยพอพอกไปแล้วนะเราปล่อยเขาทิ้งไว้สักประมาณ20นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะเขาจะทำให้ผิวหน้าเราตึงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพอกหน้าแล้วเราก็ควรจะ นอนพักผ่อน อยู่บนเตียงหรือว่าปล่อยรีแลกซ์นะคะไม่ควรจะไปทานอะไรนะคะเพราะว่าเขาจะทำให้ผิวหน้าเราตึงเนาะผิวหน้าเราตึงนะคะมันก็จะทำให้เราลดเลือนริ้วรอยหย่อนคล้อยนะคะดียิ่งกว่ามาร์กหน้าที่เราไปหาซื้อตามร้านมาใช้แพงๆนะคะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้เลยค่ะเป็นสูตรธรรมชาติแล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยนะคะแล้วก็ครีมยังสามารถเก็บไว้ได้นานตั้ง2อาทิตย์ในตู้เย็นนะคะอย่าให้โดนแสงหรือว่าเก็บในอุณหภูมิห้องแค่แบบว่าอย่าให้โดนอากาศร้อนแค่นั้นเองนะคะครีมสูตรนี้นะคะสูตรพอกหน้าผูกสูตรนี้นะคะคุณสามารถทำได้อาทิตย์ละ2หนหรือว่าแล้วแต่คุณมีเวลาเลยนะคะเนาะก็ทำแต่ละครั้งก็ไม่ควรทำเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บไว้ได้นานๆเหมือนครีมที่แบบเป็นครีมบำรุงนะคะ พอกไปเยอะๆเลยนะคะแล้วเขาก็จะทำโอ้โหแบบว่าหน้าเราตึงเป๊ะมากนะเขาทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้แขกก็พอกไปประมาณนี้นะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่พอหลังจากที่พอกไปแล้วนะคะปล่อยทิ้งไว้20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงจนฝ่าเขาจะแห้งเราจะรู้สึกว่าเขาดึงหน้าแบบของเรานะให้ตึงเป๊ะดีมากๆเลยนะคะแนะนำให้ทุกคนทำใช้เลยค่ะครีมพอกหน้าสูตรนี้ดีมากไม่ต้องไปเสียเงินซื้อครีมพอกหน้าแพงๆเอามาใช้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่แขกจะไปล้างนะพอแขกปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเดี๋ยวจะมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนที่จะไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะแขกก็ทิ้งไว้ได้20นาทีแล้วแต่ที่แน่ๆนะหน้าตึงมากขดึงหน้าตึงมากเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่แหละคือข้อดีของเขาเขาก็จะทำให้ลดเลือนริ้วรอยเนาะทำให้ใบหน้าของเราเต่งตึงนะคะทุกคนเนาะและทำให้ใบหน้าของเราขาวใสตึงมากเลยนะขนาดพูดอย่างนี้ยังไม่ถนัดเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ครีมนะคะ เก็บ ปิดฝาให้สนิทแล้วแช่ในตู้เย็นเก็บได้2อาทิตย์ถ้าคุณมีเวลามากคุณก็ทำได้บ่อยๆครั้งแขกก็พูดไม่ถนัด แล้วเดี๋ยวแขกขอตัวไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่แขกล้างหน้ามาแล้วนะคะว่า เป็นยังไงนะคะหลังจากพอกทิ้งไว้ผ่านไป20นาทีแล้วนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แขกก็ไปล้างหน้าออกมาแล้วนะคะหลังจากที่แขกพอกทิ้งไว้เอาไว้20นาทีนะคะโอ้โหดึงหน้าแบบตึงเป๊ะพูดก็ไม่ถนัดเลยนะคะเห็นไหมคะว่าทำให้หน้าของเรานุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ขาวใสนะคะนี่คือผลงานของสารสกัดดอกเก๊กฮวยแล้วก็ข้าวที่เราทำนะคะแต่ทีนี้ว่าข้าวที่แขกทำมันเป็นข้าวที่แขกซื้อมามันเคยลงคลิปไปแล้วนะแบบที่เขาเมืองนอกเขาใช้อาบน้ำให้เด็กลูบตัวเด็กนะเพื่อให้ผิวพรรณดีถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือว่าเอาข้าวสารแช่น้ำทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วนำไปปั่นแล้วเอามาทำนะคะเนาะไปตั้งไฟกวนนะคะให้แป้งสุกแล้วก็เอามาทำนะคะเนาะหลังจากที่แขกล้างหน้ามาจนสะอาดดีแล้วนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมหน้าขาวใสแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นมากๆทีนี้นะคะเราก็จะมาทาครีมบำรุงตัวนี้ต่อเลยนะคะนี่ก็คือครีมจากสารสกัดดอกเก๊กฮวยที่เคยลงไปในคลิปที่แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำไว้ใช้ก็แนะนำว่าให้เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราพอกหน้าจากสารสกัดดอกเก๊กฮวยเสร็จแล้วนะเราก็จะมาทาครีมไปเลยค่ะ ทาปืดๆไปเลยนะคะทุกคนทามากทาน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะแขกก็จะทาคอด้วยวันนี้นะคะ เนาะทาไปให้ทั่วเลยนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคออยากทาตรงไหนก็ทาครีมตัวนี้เขาทำให้ใบหน้าขาวใสเนียนนุ่มนะคะ เนาะหลังจากที่ทาไปแล้วนะคะเราก็นวด นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆนะคะ เป็นครีมที่ดีนะคะทุกคน แบบมีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ด้วยนะคะทารูปไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะสำหรับครีมตัวนี้ก็ทำให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนะคะ เนาะ หน้านี้นุ่มชุ่มชื้นนะคะดอกเก๊กฮวยมีสรรพคุณที่ทำให้หน้าขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติผลัดเซลล์ผิวที่ตายออก ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปอย่างธรรมชาติแล้วทำให้ผิวหน้าขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติแล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะทุกคนเนาะไม่ว่าครีม พอเราสารสกัดนะที่เราสกัดมาแล้วเราไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะคะดอกเก๊กฮวยนะสำหรับพี่น้องคนไทยก็หาได้ง่ายมากนะคะเนาะไปหาซื้อ ตามร้านขายสมุนไพรจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครีมตัวนี้นะเขาก็ผัดเซลล์ผิวเนาะก็ทำให้ดูไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่แหละก็คือสิ่งที่นำมาแบ่งปันวันนี้นะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้ค่ะเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปนะคะก็ลองไปทำใช้กันดูนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ